สวัสดีค่ะ อาจารย์แมะยิปซีสื่อจิตนะคะ วันนี้จะมาดูดวงให้กับผู้ที่เกิดวันพฤหัสนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคม สองห้าหกสี่ ก็ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หน่อยนะคะ เอิ่ม อาจารย์มี สาม ช่องทางนะ YouTube ไอ จี Facebook นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Follow ให้หน่อยนะ อืม ใครเข้าไปกดครบทุกช่องทางขอให้รวยล้นฟ้า <laughs> เอ่อ ช่วงนี้ถ้าใคร ต้องการดูดวงกับอาจารย์นะ อาจารย์ขอดูโดยการโทรผ่านไลน์เท่านั้นนะคะ เพราะว่า ก็ต้อง social distancing กันหน่อยเนาะ เพราะว่าตอนนี้มันไม่ ไม่เหมาะอะค่ะในการที่จะเจอกันนะ เราต้องช่วยส่วนรวมด้วยนะ คือลดปัญหาการติดเชื้อนะคะ แล้วก็ ท่านใดออกไปข้างนอก ตอนนี้ขอให้ ใช้แมสเนาะ ตอนนี้เห็นเขาบอกให้ ให้ใช้สองชั้นด้วยใช่ไหม เอ่อ ถ้าใครสะดวกใช้ได้ก็ดีนะคะ ป้องกันตัวเอง แล้วก็แอลกอฮอล์พกติดตัวไว้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูดวงกันเลยดีกว่านะคะ ก็คนที่เกิดวันพฤหัสเนี่ยตอนนี้นะ มีความอึดอัดใจ อยากให้มันมีการเปลี่ยนแปลงในหน้าที่การงานนะคะ อยากให้มันมีอะไรดีๆขึ้นมานะ แบบบางคน เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ อยากเปลี่ยน อยากย้ายงาน ก็อาจจะเป็นช่วงที่ย้ายงานไม่ได้ อยากให้มันมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น มีความอึดอัดตอนเนี้ยนะ ก็อันนี้ต้องรอก่อนนะคะ ใครที่อึดอัดเรื่องงานเนี้ย ขอให้มองว่า อย่างน้อยเรายังมีงานทำนะคะ เอ่อ เพราะว่าด้วย ด้วยสถานการณ์ตอนนี้อาจจะทำให้ยาก ให้ลำบากในการเปลี่ยนแปลงงานนะ ก็อยากให้มองอย่างนี้แล้วกันว่าอย่างน้อยตอนนี้เรายังมีงานทำนะ แต่ถามว่าในเรื่องของการเงินเนี่ยนะ การเงินเนี่ยนะ ให้ ให้คุณคิดบวกไว้ มันยังมีโอกาสมีช่องทางอื่นๆของการเงินเข้ามาอยู่นะคะ เอ่อ ขอให้คิดบวกไว้นะ ตอนนี้ถ้าคุณไม่เลือกงาน ทำอะไรได้ทำเนี่ย จะมีช่องทางบางอย่างเข้ามาในเรื่องงานของคุณนะ เพียงแต่ว่า คุณอาจจะต้องไหว้ขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้น อาจารย์แนะนำให้คุณไปไหว้พระพรหมนะคะ เอ่อ ถ้าเป็นได้ ถ้าเกิดตอนนี้ไม่สะดวกเดินทาง เอ่อ คุณอยู่หมู่บ้านหรือที่แบบมีพระพรหมที่ไหนที่ใกล้บ้านนะ หรือว่าที่ถ้าเกิดเรามีอยู่แล้วอ่ะ ก็บูชาท่านนะคะ เอ่อ นะ แล้วก็ ตอนนี้เนี่ยถ้าคุณแบบเอ่อ ติดต่อ นะติดต่อประสานงานกับใครเนี่ยก็จะมีโอกาสดีๆเข้ามานะคะแต่ก็เลือกคนที่เราจะติดต่อด้วยนิดนึงนะคะว่าแบบเออคนนั้นดูแล้วเนี่ยเออใส่ใจ โฟกัสกับเรื่องงานเราไหมหรือว่าแค่พูดลอยๆผ่านๆไปนะเออต้องดูคนที่เขาแบบ เหมือนกับ ให้ความร่วมมือเอ่อหรือยินดีที่จะสนับสนุนเราจริงๆอ่ะอันนั้นจะเกิดผลได้คือบางสมมุติว่าเราอยู่แบบเหมือนไปฝากขายของอ่ะแล้วเขาเออ เขาก็รับรับมาอย่างนั้นน่ะก็คือไม่ใช่แต่ถ้าเกิดเขาถามถึงแบบรายละเอียดอะไรเงี้ยนั่นแหละแบบอันนั้นจะมีโอกาสมากกว่านะคะเออ ทีนี้ก็อยากแนะนำว่าให้คนวันพฤหัสนะในช่วงนี้นะคะปฏิบัติธรรมหน่อยนะเออ เออสวดมนต์นั่งสมาธิหน่อยก็จะดีนะจะจะช่วยให้แบบมีสิ่งดีๆเข้ามานะ เออ ตอนนี้ถ้าสมมุติว่าใครไปปฏิบัติธรรมไม่ได้หรือบางตอนนี้หลายๆที่ยังคงปิดอยู่นะคะก็แนะนำให้ให้สวดมนต์ไหว้พระที่บ้านก็ได้นะคะปฏิบัติที่บ้านก็ได้เช่นเดียวกันค่ะนะคะ ก็ตอนนี้เรียกว่าถ้าเกิดคุณ คิดที่จะแบบ ลงมือทำนะเออลงมือทำ อะไรก็แล้วแต่นะเออ หรือมีโครงการใหม่ๆที่คุณแบบ ต้องการจะวิ่งเต้นนะเข้าไปอะไรเงี้ย แล้วมันเป็นงานที่ เกี่ยวกับเรื่องของสวยงามนะ ของสวยงาม หรือพวกงานอะไรที่แบบ เกี่ยวเรื่องความงามสิ่งสวยงามอะไรเงี้ยได้ไหมได้นะคะหรือพวกหรือแม้กระทั่งคุณมีโครงการที่จะทำพวก pre-wedding อะไรเงี้ยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะถือว่าดีอยู่ค่ะนะคะ นะเพียงแต่ว่าอันนี้คุณก็ต้องออกแรงนิดนึงนะแบบรอคอยเฉยๆไม่ได้ ทีนี้โดยส่วนตัวคุณเนี่ยตอนนี้มีความวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องแบบทรัพย์สินนะว่าแบบเออมันร่อยหรอมัน มันแบบ มันไม่มีรายได้เพิ่มเติมเข้ามานะถ้าเป็นไปได้อาจารย์แนะนำให้คุณนะเอาดอกบัวนะไหว้เจ้าที่ที่บ้านสักนิดนึงก็ยังดีนะคะ เออไหว้เจ้าที่ที่บ้านหรือว่าเอ่อผลไม้นะไหว้ผลไม้ด้วยก็ดีค่ะนะคะอืม ทีนี้ถ้าสำหรับในเรื่องคู่นะคะ ถ้ามันมีการติดต่อหรือคุณได้เจอคู่ผ่านทางแอป หรือติดต่อสื่อสารกันโดยใช้แบบออนไลน์หรืออะไรก็แล้วแต่นะ หรือการโทรไลน์อะไรเงี้ย หรือว่าผ่าน พวกระบบเทคโนโลยีเงี้ย ถือว่าโอเค ยิ่งถ้าเป็นคู่ที่แก่กว่าคู่ม่ายหรือคู่ของคุณนะเป็นคนที่แบบต้องเดินทางประสานงานต่างที่ต่างถิ่นบ่อยๆเนี่ย ถือว่าโอเคอยู่นะ แต่ถ้ากรณีที่คุณกำลังดูเรื่อง เอ่อ อะไรอะ รถเปลี่ยนรถหรืออะไรเงี้ย ให้เปลี่ยนเป็นรถ มือสองจะดีกว่านะ ด้วย ด้วยสถานการณ์ตอนนี้ก็ด้วยนะคะ เอ่อ ถ้า ถ้าจะเปลี่ยนรถหรืออะไรก็แล้วแต่เปลี่ยนเป็นรถ มือสองจะดีกว่าค่ะนะคะ ทีนี้เนี่ย ช่วงเนี้ยคุณจะทำอะไรเนี่ยให้ระวังเรื่องการเดินทางสักนิดหนึ่งนะคะ โดยเฉพาะ ที่เปลี่ยวๆหรือที่ที่เราไม่เคยไปนะ แล้วก็ระวังเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งกับคนใกล้ตัวคนสนิทด้วยนะคะ อาจจะมีปัญหาเรื่องคำพูดการเจรจาอะไรก็แล้วแต่เนาะ ให้ระวังนิดนึงนะคะในส่วนนี้นะ เออ ก็ อย่างที่บอกนะ ช่วงนี้แบบ จะอะไรก็แล้วแต่ก็ไหว้พระสวดมนต์นิดนึงนะ ไหว้เจ้าทงเจ้าที่เอาพวงมาลัยถวาย แม่ย่านางในรถด้วยก็ดีนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เหมือนกับคุณอาจจะต้องแบบ เหมือนไหว้พระสวดมนต์เยอะนิดนึงนะ สำหรับชาววันพฤหัสนะคะ ทีนี้เนี่ยในส่วนที่คุณกำลังแบบ รอคอยว่าจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นเนี่ย ยังคงต้องรอไปก่อนนะคะ เอ่อ ยังคงต้องรอไปก่อน สามสี่ เดือนนะ ใจเย็นๆนะคะ เราในเมื่อเรา เรา เรารอมาได้จนถึงปัจจุบันนี้แล้วอ่ะ ก็ อีกนิดนึงนะคะ คิดว่าสถานการณ์ของคุณน่าจะดีขึ้นนะ เอ่อ ด้วยตัวของคุณเองตอนนี้นะ ไพ่หลายๆใบอ่ะ บอกเลยนะคะว่า จะต้องนิ่งนะ จะต้องนิ่ง ต้อง โฟกัสกับหน้าที่การงานของคุณ แล้วก็ ต้องหมั่นสวดมนต์ไหว้พระนิดนึงนะคะ นะ แล้วเดี๋ยวมันจะมีสิ่งดีๆเข้ามา หรือว่าถ้าคุณเดือดร้อนจริงๆ อันนี้อาจารย์แนะนำนะ สำหรับชาวสายมูนะคะ ให้ไหว้ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ โอเคค่ะ ก็จบคำทำนายสำหรับชาววันพฤหัสแต่เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ไปไหนมาไหนช่วงนี้ให้ระวังตัวนิดนึงเนาะ เพราะว่ามันสถานการณ์ยังไม่ค่อยดี ก็ขอให้ทุกคนเนี่ย เอ่อ ผ่านวิกฤตโควิดไปได้นะคะ ขอบคุณค่ะ